สวัสดีครับคุณผู้ชม ในคลิปนี้นะครับผมได้นำเอาหนังสือตอบข้อหารือ โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้ตอบข้อหารือเกี่ยวกับแนวทางการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ กรณีเหตุเพลิงไหม้กุฏิวัดนะครับ ถามว่าสามารถจะช่วยเหลือได้หรือไม่นะครับ ถ้าเกิดเหตุอัคคีภัยไฟไหม้กุฏิวัดนะครับ โดยเรื่องนี้เนี่ยจังหวัดหนองคายนะครับเขาได้หารือไปยังกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ โดยเขามีหนังสือตอบข้อหารือเป็นหนังสือด่วนที่สุดที่เลขที่ 5246 ลงวันที่ 17 พฤษภาคม 2556 เป็นเรื่องของขอหารือแนวทางการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ กรณีเหตุเพลิงไหม้กุฏิวัดที่จังหวัดหนองคายนะครับ ก็คือจังหวัดหนองคายแจ้งว่าได้เกิดเหตุอัคคีภัยขึ้นในพื้นที่นะครับทำให้กุฏิวัดได้รับความเสียหายทั้งหลังเลยนะครับ มูลค่าความเสียหาย 2 ล้านบาท และเนื่องจากกุฏิตามความหมายในพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานเนี่ยหมายถึงเรือนหรือตึกสำหรับพระภิกษุสงฆ์สามเณรอยู่นะครับ จึงขอหารือว่าจังหวัดสามารถให้ความช่วยเหลือตามหลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินทดลองราชการ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน พศ 2556 ข้อ 5.1.5 ได้หรือไม่นั้นนะกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเขาตอบแบบนี้นะครับว่าตามหลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินทดลองราชการ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน พศ 2556 ข้อ 5.1.5 กำหนดให้ช่วยเหลือเป็นค่าวัสดุซ่อมแซม หรือก่อสร้างที่อยู่อาศัยประจำ ซึ่งผู้ประสบภัยพิบัติเป็นเจ้าของได้รับความเสียหายต้องเป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็เป็นเจ้าของนะครับ แต่เนื่องจากว่ากุฏิสงฆ์เนี่ยเป็นทรัพย์สินของวัด ซึ่งเป็นนิติบุคคลมิใช่ทรัพย์สินของพระภิกษุสามเณรที่อาศัยอยู่ประจำ ดังนั้นจังหวัดหนองคายจึงไม่สามารถใช้จ่ายเงินทดลองราชการในการให้ความช่วยเหลือกรณีดังกล่าวได้นั่นเองนะครับ เพราะนั้นนะครับตรงนี้นะครับตามในระเบียบการช่วยเหลือประชาชนเนี่ยเขากำหนดเอาไว้นะครับว่าการให้ช่วยเหลือประชาชนเนี่ยเรื่องของที่อยู่อาศัยต้องเป็นที่อยู่อาศัยประจำซึ่งผู้ประสบภัยพิบัติเป็นเจ้าของหรือได้รับความเสียหาย เพราะฉะนั้นกุฏิพระเนี่ยไม่เข้าเงื่อนไขข้อนี้ไม่สามารถให้ความช่วยเหลือได้นะครับ